สวัสดีค่ะทุกคน นี้จะพามาดูวิธีการจับจิ้งหรีดกันนะคะ เริ่มจากอันดับแรกนะคะ เราก็เคาะแผงไข่ เอาตัวจิ้งหรีดออก เคาะแผงไข่จนหมดแล้วนะคะ เคาะไปเรื่อยๆ จิ้งหรีดเยอะมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นจิ้งหรีดเวียดนามนะคะ ถ้าจะเห็นตัวชัดๆต้องดูท้ายคลิปนะคะ บ่อนี้น่าจะได้ประมาณ สิบห้าสิบหกโลค่ะ โห เต็มแผงเลยค่ะ อ่ะ เคาะเสร็จแล้ว อ่ะ ยังไม่เสร็จ เหลืออีกหน่อยนึง เสร็จยัง เสร็จยัง อ่ะ ยัง ยังค่ะ ยังไม่เสร็จ นี่ค่ะ เคาะแผงไข่เสร็จแล้ว เยอะมาก พอเคาะแผงไข่เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาแผงไข่ที่เราเคาะออกแล้ว ไปวางไว้ให้จิ้งหรีดมันเกาะ พอมันเกาะแล้วนะคะ เราก็ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาสลัดตัวจิ้งหรีดใส่ในถังที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งในการจับจิ้งหรีดนะคะ เราจะใช้ไม้แขวนเสื้อ ที่เห็นในภาพนะคะ เป็นไม้แขวนเสื้อกับถุง ถุงที่มันขนาดพอดีกับไม้แขวนเสื้อนะคะ แล้วก็เอามามัดทำเป็นที่ตัก แล้วก็เอาไปตักจิ้งหรีด อันนี้จะตักได้เฉพาะจิ้งหรีดที่เกาะอยู่ นี่ค่ะ ข้างบ่อนะคะ ตัวเต็มๆของจิ้งหรีด เขาเรียกว่าจิ้งหรีดเวียดนาม ค่ะ การจับจิ้งหรีดก็มีแค่นี้ค่ะ